แล้วก็ไปใส่ในหม้อน้ำบดไว้
เอาไว้ใต้ ที่นั่งแล้วว่าเรานั่งไงก็ไว้ใต้
ถ้ามันตายเนื้อหายหมดเลย
ใต้เก้าอี้แล้วมันก็อยู่ปูเฉยก็ได้
ซื้อประจำ
ใช่ไหม
ฮะ
อย่าให้ยุง
ขายโลเท่าไหร่นี่
ตัวใหญ่ 400 ตัวเล็ก 300 ค่ะ
โลละ
โลละ
เอาใหญ่ ๆ พี่ชอบใหญ่ๆ
ใหญ่ ๆ ได้เลยค่ะ
เออซื้อฝากตา
ถ้าสดแบบ
สดตัวตัวๆนี่แหละ สดตัวตัวๆเลย
สดจ้าเพิ่งดักมา
อันนี้ปลา
นี่ปลาอินทรีค่ะ
อืมตัวใหญ่
วางไปไหนลูก
นี่นี่เอาตัวใหญ่ๆไหนตัวใหญ่ตัวใหญ่
วาง
นี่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 
ไม่รู้ว่า
ตัวกุ้ง
อะไร
ไม่
ตัวท้าย
นี่
ใหญ่ไหม
ไอ้นี่ก็แข็ง
ตาดูก่อน
ปัดปัดปัดแล้วก็กินแล้วก็เฉยหน่อยก็
นี่มันนิ่งเฉยๆค่ะมันนอนค่ะ
จับให้ผมดูหน่อย จับตัวใหญ่
ไม่เอาเนี่ยเอาที่ไว้ในไหมปั่นปั่นจนอยากเจ็บ
นี่ใหญ่นะตัวตัวใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่นะ
อ้าว
นี
ไม่ต้อง
่
หัดมานี่
เอาจัดเลย
ต้องปั่นปั่นแล้วนะทุบกันยางอะไรออกมา
กี่ตัวแล้วเนี่ย
สามแล้วค่ะ
เออมันก็ยามกิน
สดสดๆจากทะเลกันเลยนะครับ งานนี้
กินไม่เอาค่ะมันจะหมดแล้ว
ใหญ่เน้นใหญ่ เน้นใหญ่
ก็ปั่นไว้ไหนแล้วก็
เอาพอแล้วเนี่ย
เอากินเออไม่ได้กินหมูอ่ะ
ค่ะ
ไม่ตายแน่นะ
ไม่ตายค่ะเขาซื้อทุกตัวเลยนะลุง
อันนี้มันแกะแล้ว
สองโลค่ะ
เออ
ถุงข้างในอ่ะหักแกะ
ใช่ไหม
แกะแล้วออกหมด
ไต่เลยไม่ไต่เต็มรถ
จะไต่ค่ะ
ไอ้เรานางไงไว้ใต้ขาแล้วนะมันก็อยู่เฉย
เท่าไหร่
สองโลค่ะ
เป็น
แปดร้อยค่ะ
แปดร้อยรถเท่าไหร่
อ่าหนูมาขายให้เขาค่ะ อ่า พี่พี่พี่มีแลกไหมคะ
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ยืมแล้วใส่ยืมหน่อย
แม่อย่าลืมเด้อ